ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าด้านตาดนะฮะ นี่เราก็จะมาเจอนี่ นี่นกยุงนะเป็นนกยุงที่เดินมา ที่นี่มีสัตว์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไก่ดำ แล้วก็มีนกยุงมาต้อนรับเรา เห็นไหมนี่เดินไม่แล้ว
ไปไหนมา น้องไม่อยากมากราบ
ที่กุฏินะครับ ของหลวงตามหาบัวนะครับ ตอนนี้อยู่หน้ากุฏิแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูรอบๆนะครับว่ากุฏิของหลวงตามหาบัวนะครับเป็นกุฏิ สองชั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ หน้ากุฏินะครับนี่ก็จะเป็น พระศรีลังคารของ หลวงตาบัวนะครับนะครับก็จะมี ที่เรียกว่าจะบอกว่าเรียกว่ากระดูกก็ได้นะครับของหลวงตาบัวนะครับถ้าตามคนเขาเขาเรียกทั่วไปนะครับนี่จะเป็นห้องของหลวงตาบัวนะครับที่ตอนนั้นได้จำวัดที่นี่มรณภาพไปนะครับตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับที่หลวงตาบัวได้ จำพรรษาตรงนี้นะครับ ตอนที่อาพาธนะครับ